สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World มาแล้วค่ะ กับแอดเสียงแจกแป้นแลนคนนี้ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายดี งั้นเรามาเข้ารัวข่าวกันเลย กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเพื่อนๆประเทศไทยมีแบมอนแล้วค่ะ โดยน้องๆแบมอนทั้ง 7 ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยในเมื่อคืนนี้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเมื่อตอนเย็นเบมอนเดินทางออกจากสนามบินอินชอนของเกาหลี ใน Airport Lookbook Thailand ครั้งนี้ พวกเรามาเริ่มที่ASAกับแสงอาทิตย์ตอน 4 โมงเย็น มันเป็นแบบนี้นี่เอง ข่าววิ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วลุค ASA ครั้งนี้ก็คือเท่ไม่ไหว คุมโทนดำความชาวร็อกแบบแฟชั่นจัดจ๋ากันไปเลย แล้วเดินจูงลูกชิกิมาพร้อมกัน ชิกินั้นใส่ขาสั้น มวยผมเป็น bun กับเสื้อถักสีขาวที่มีกิมมิคเป็นอักษรตัว B เงงเงงเงน่ารักมาก ส่วนพี่ RUKA นั้นครั้งนี้ใส่แว่นดำปิดตาโคตร cool สายเดี่ยวกับกางเกงตัวหลวมโคตรเท่และพี่รูรุก็เดินนำทัพทัวร์เป็ดน้อย พี่ภริตาคนสวยขาหน้าหวานมาเชียว ลุควันนี้เป็นกระโปรงสั้นดูลูกคุณมากเวอร์สวยจึงยิ่งตอนยิ้มนะ จึงจิตจึงใจไปใหญ่ โอ้ยใจละลายตายได้เลย RORA แสงเหนือของแม่ทำไมวันนี้ RORA เปล่งออร่าขนาดนั้นละหนูลูก ยิ่งตอนย้อนแสงนะ เฮ้ย สวยละมุนต้นมาก แถมแต่งตัวปุ๊กปิ๊ก ถักเปียหน้าเด็กไปอีกหนึ่งกลุ่มโอ้ยเด็กน้อยมาก AHYEON ฮยอนนี่ย้อมผมเป็นสีดำ กลับมาสวยตาคมเหมือนเดิม แต่งตัวเรียบร้อยและโค้งตลอดทางตามสไตล์เจ้าฮอนนี่ และทริปนี้คงจะมีแต่รามีแล้วแหละ ที่ทำสีผมบลอนด์ทองเปล่ง เป็นเด่นอยู่คนเดียว เจ้ารามีก็แต่งตัวง่ายๆสบายๆ ใส่ผ้าใบส้นเรียบทำให้สะดวกต่อการเดินทางครั้งนี้ด้วยค่ะ และตอนอยู่ที่สนามบินเกาหลี ก็มีแฟนๆถาม AHYEON ว่า AHYEON เมนูอาหารไทยที่คุณอยากกินคืออะไรหรอคะ AHYEON ก็ตอบว่าพุปปพงกุริพร้อมกับยกนิ้วโป้งให้ด้วย บ่งบอกว่าเมนูนี้ถูกใจเจ้า AHYEON มากๆเลยค่ะ ส่วนรามีที่เดินหัวเราะอร่อยร่วนมาเลย ก็มีแฟนๆแซวว่า young and rich รามีก็ตอบว่า oh I'm not yet โถโถโถเจ้ารามีเป็นเอ็นดู แต่เชื่อแม่เถอะลูก รับรองว่าในอนาคต หนูจะต้องรวย อายุน้อยร้อยล้านแน่ๆ แม่หมอแอดฟันธงค่ะ และถึงคราวพี่ RUKA บ้างที่ fanboy เปย์แบบขั้นสุด ส่งถุงหลุยวิตตองถุงใหญ่มากให้กับพี่ RUKA ไปเลยโอ้โหฉันอยากมี fanboy แบบนี้บ้าง Rich fanboy ของพี่ RUKA ใจป้ำสุดๆ อยากรู้เลยว่าพี่ RUKA ได้อะไรอ่ะและแฟนคลับของริชาก็ไม่น้อยนะค่ะส่งบูการีให้คุณหนูริชาไปเลยค่ะ พอมาถึงไทยก็มีแฟนคลับมารอต้อนรับเบมอนกันเยอะมาก เวอร์มาก อะไรกันเนี่ย เสียงกรี๊ดของเบมอน stan คือแทนใจได้ใจฉันไปเลยหวีดได้โลมากค่ะพอสอความตื่นเต้นนะเนาะเพราะครั้งนี้เบมอนมาไทย ในฐานะศิลปินไอดอลสาวเคป๊อปพร้อมแล้ว คิดอีกทีก็ดีใจปลื้มใจแทนน้องๆเบมอนจริงๆ และคนไทยก็รักเบมอนมากๆจริงๆค่ะ ดูสิเด็กๆได้ของเต็มไม้เต็มมือกันทุกคนน้องภริตาเจ้าหญิงแสนหวานที่เดินเกือบจะก้าวขึ้นรถแล้ว แต่พอเห็นแฟนคลับยื่นจดหมายให้ริชาก็รีบเดินตรงปรีเข้าไปรับจดหมายทันที จากมือของแฟนคลับเองเลยริชาเจ้าหญิงแสนหวานและแสนดีที่หนึ่งส่วนชิกกี้กับ RORA นั้นก็กอบโกยแทบไม่ไหวชิกกี้หอบถุง Pop Mart กับ art toy และตุ๊กตา RORA ก็หอบกล่องน้องชินจังกับหมอนคิตตี้นี่พอสอไทย support เบมอนกันหนักมากน่ารักและใจดีที่สุดเลยค่ะต้อนรับเบมอนอย่างดีและเบมอนเองที่ขนาดว่าเดินทางมาถึงดึกมากแต่ก็ยังทักทายแฟนๆและโบกมือให้ตลอดทางน่าชื่นชมทั้งไอดอลและแฟนคลับเลยนะคะยังไงแอดต้องขอขอบคุณคลิปทุกคลิปจากเบมอนสแตนไทยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นอกจากนี้ก็มีความน่ารักของสมาคมผู้ปกครองใช่ค่ะแม่ของน้องรามีที่มีการพิมพ์ภาษาไทยทักทายแม่น้องชิกิต้าว่าพวกเราจะเจอกันเร็วๆนี้นะคะส่วนแม่มิงก็พิมพ์ภาษาเกาหลีตอบกลับคุณแม่รามีว่าไปค่ะงุยงยงยน่ารักมากเลยคุณแม่แม่อย่างนี้ก็คาดเดาได้ว่าแม่ของน้องรามีจะต้องบินมาดูคอนเอ้ย fan meeting ของน้องๆเบมอนที่ไทยแน่ๆเลยค่ะ และวันนี้เวลา1 ทุ่มตรงพวกเรามีนัดมาเจอกันกับการสัมภาษณ์รายการวิทยุ Flex FM คลื่น 104.5 MHz ซึ่งเพื่อนๆต่างจังหวัดก็สามารถรับชมและฟังเบมอนได้ผ่านทาง Live Facebook และ YouTube Flex Connect นะคะ และนี่ก็เป็นข่าวของเราทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากนะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เมนกันมาได้เลยเมนมาบอกแอดสิว่าชอบลุคสนามบินของใครแอดชอบ ASA กับ RORA มากๆคือมันเจ ASA ก็แฟชั่นกินขาด RORA ก็น่ารักปุกปิกไม่ไหว Happy Sunday มากเวอร์แล้วพวกเธอล่ะชอบใคร ถ้าเลือกไม่ได้ก็เม้นมาอวยเจ้าเบมอนทั้ง7กันได้เลย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ และถ้าชอบคลิปนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วย กด subscribe แล้วพวกเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพ take care ใจกันด้วยนะคะ รักรักรักบ๊ายบายสิค่ะบ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.